ส่วนของคอลลาเจนกระป๋องสีส้มทองตัวนี้นะครับชื่อว่า Amado Immu Collagen เป็นสูตรใหม่ของเราเลยนะฮะซึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นราคาปกติที่ทั้งปีนี้จะเจอกันคือซื้อ 2 กระป๋องลดเหลือ 1,990 แล้วก็จะแถมเป็น 2 กระป๋องแบบนี้เป็นโปรโมชั่นปกตินะครับแต่วันนี้โหนกระแสมาเจอพี่หนุ่มแบบนี้เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะฮะแต่วันนี้เนี่ยขอบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับเราใส่ในส่วนของสมุนไพรไทยนะครับตั้งแต่สารสกัดจากขิงนะครับสารสกัดจากกระเทียมสารสกัดจากมะตูมแล้วก็สารสกัดจากพลูคาวเข้าไปด้วยที่สำคัญครับมีในส่วนของวิตามินซีนะครับนี่เป็นแก้วแรกนะฮะของโหนกระแสเลยนะครับก็สามารถชงดื่มแบบนี้เนี่ยนะฮะให้แบบว่าเปรี้ยวปากนะครับใครที่ดูโหนกระแสอยู่แล้วน้ำลายสอนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะตัวนี้เนี่ยเป็น flavor ที่รสชาติมันอร่อยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากเติมความสดชื่นครับสามารถเติมเข้าไปนี่ฮะเป็นแก้วน้ำแข็งแบบนี้ได้เลยนี่
โอ้ยอยากกินเลยอ่ะ
พี่หนุ่มรบกวนเลยลองชิมได้เลยไหมครับ
ได้ ชิมได้เลยนะ
นิดนึงได้เลยได้เลยลองบอกกันเพราะว่านี่เป็นแก้วแรกของรายการเลยนะฮะ
อ๋อโอเค
เป็นไงฮะรสชาติ
โคตรอร่อย
โคตรอร่อยโอ้โหขอบ
เฮ้ยขอโทษผมพูดคำหยาบแต่โคตรอร่อยจริงๆ
โอ้ขอบคุณมากครับ
โคตรอร่อยจริงๆ
เนี่ยก็เป็นรสชาตินะฮะที่เราเนี่ยทั้งบริษัทก็ร่วมกัน test นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดื่มมันจริงๆนี่ต้องบอกว่าหลายคนนะครับก็ต้องใช้ชีวิตถูกไหมออกมาบางทีเจอฝุ่นนะครับแล้วก็ต้องทำงานอยากทำงานแบบมีวินัยเนี่ยให้เจ้านายรักเจ้านายหลงเหมือนผู้ใช้จริงคนนี้ ชื่อว่าคุณเฟิร์นในวัย 28 ปีนะครับอยากเล่น TikTok แล้วให้คนกดไลค์เยอะๆก็เลยเสริมความมั่นใจครับด้วยอิมมูคอลลาเจนนะครับแล้วก็ทานอาหารที่หลากหลายครบ5หมู่แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับนี่นะวันนี้บอกก่อนเลยครับซื้อ 2 กระป๋องแบบนี้เนี่ยปกติ 1,990 นะครับแล้วเราก็จะแถมอีก 2 กระป๋องแล้วจัดส่งฟรีใช่ไหมพี่หนุ่มพร้อมไหมวันนี้นะครับผมให้ส่วนลดเฉพาะรายการนี้เลยลดไปเลยเซตละ 700 บาทนะครับเหลือเพียง 1,290 ส่งฟรีด้วย